มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เปิดโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการในกลุ่มประเทศสมาชิก กรอบความร่วมมือบ้านช้างแม่โขง และพิธีลงนามความร่วมมือทางวิชาการ ณ โรงแรมเชียงใหม่แกรนด์วิว อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ศาสตราจารย์พิเศษ ดร.อเนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมการศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม เป็นประธานพิธีเปิด โครงการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการในกลุ่มประเทศสมาชิก กรอบความร่วมมือล้านช้างแม่โขง เพื่อรองรับการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจนวัตกรรม ปีงบประมาณ 2566 และพิธีลงนามความร่วมมือทางวิชาการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.รุจิรา อุ่นเจริญ คณบดีวิทยาลัยนานาชาตินวัตกรรม ดิจิทัล มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นผู้กล่าวรายงาน โดยมี มิสเตอร์วูชีวู กงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำจังหวัดเชียงใหม่ และนางสาวพัสพร ภัทรีชวาน กงสุลใหญ่ ณ เมืองซิงต่าว ประเทศจีน ให้เกียรติร่วมงานครั้งนี้ด้วย เศรษฐกิจนวัตกรรมเป็นแนวทางการพัฒนาส่วนภูมิภาค เพื่อให้เกิดความเจริญและสร้างโอกาสในการเติบโตทางเศรษฐกิจ ครอบคลุมพื้นที่ภาคเหนือ 13 จังหวัด และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 10 จังหวัด ที่เป็นพื้นที่มีโอกาสในการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจสูง ซึ่งได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ ที่มีเส้นทางเชื่อมต่อกับประเทศในลุ่มแม่น้ำโขง สาธารณรัฐประชาชนจีน โดยเฉพาะเส้นทางรถไฟจีนลาวที่เชื่อมมาไทยได้ทั้งภาคเหนือโดยเส้นทาง R3A ผ่านมาทางอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย สามารถเชื่อมเส้นทางรถไฟความเร็วสูงในอนาคตทำให้ประเทศไทยได้เปรียบในการเป็นประตูสู่จีน สามารถเชื่อมโยงด้านการค้าการลงทุน เส้นทาง R3A นี้เป็นเส้นทางทางถนนที่สามารถส่งสินค้าได้เร็วกว่า 3 เท่า ลดต้นทุนถูกกว่า 2 เท่า และสามารถส่งออกไปยัง 50 เมืองใหญ่ของจีน ซึ่งเป็นตลาดสำคัญของไทยได้ภายใน 24 ชั่วโมง เป็นนโยบาย 1 แถบเส้นทาง ความตกลงเขตการค้าอาเซียนจีน รวมถึงกรอบความร่วมมือล้านช้าง แม่โขง ประกอบด้วยประเทศสมาชิก 6 ประเทศได้แก่ กัมพูชา ลาว พม่า เวียดนาม ไทย และจีน การสร้างต้นแบบช่องทางการตลาดที่ทำซ้ำได้เหมือนกันทุกกลุ่มผู้ประกอบการ และสร้างนักการตลาดดิจิทัล เพื่อเป็นมือของผู้ประกอบการรายย่อยที่ไม่แข็งแรง ให้สามารถส่งออกไปสู่ตลาดจีนได้ โดยมีกลุ่มเป้าหมาย นักศึกษา นักการตลาดไทย ลาว พม่า เวียดนาม กัมพูชา จำนวน 50 คน นักศึกษา นักการตลาดจีน จำนวน 50 คน ผู้ประกอบการรายย่อยที่ไม่แข็งแรงจำนวน 200 ราย จำนวนผู้ประกอบการที่นำสินค้าผลิตภัณฑ์มาออกบูธครั้งนี้จำนวน 200 ราย และผู้ที่ให้ความสนใจโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการครั้งนี้กว่า 1,000 คน
For their startup and spin-off.
ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาสำรวจร้านค้าใน
And universities can also use
งานนี้นะคะ ร้านช้าง เขาเรียกว่า อะไรนะเป็นโครงการ
what they have in terms of intellectual infrastructure, services, and personnel
กระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ เพื่อที่จะให้มีการซื้อขายกันในระหว่าง ต่างประเทศนะคะ
to help
วันนี้เราก็มาดูตามร้านค้า
startup
ที่มีผู้ประกอบการมาเยอะแยะมากมาย
so that they can grow. So we
ในงานนี้นะคะ ร้านแรกที่เรา ดูนี่คือไม่ทราบว่านี่เป็นประเภทไหนเหรอคะ
are building this kind of ecosystem to facilitate
อันนี้เป็นน้ำแร่ธรรมชาติครับ
the growth of
ซึ่งก็มีหลายกลิ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นแบบธรรมชาติ
young
แล้วกลิ่น
companies
กุหลาบ หรือ rose essence นะฮะ
with high potential.
ค่ะค่ะ แล้วมีที่มาที่ไปของการไงถึงจะอยากที่จะเอาสินค้านี้
We call them innovation-driven enterprises.
มา
So I would like to take this opportunity to express my
ให้ ออกต่างประเทศเหรอคะ
ครับผม
sincere gratitude to the Lan Chang Mae Khong Cooperation Special Fund
อันนี้ก็คือ เป็น ผลิตภัณฑ์ น้ำแร่ธรรมชาติ 100% นะครับ
for the funding of this project.
แล้วก็มาจากธรรมชาติ
We are Deeply grateful for their commitment
ท โด่งดังของ จังหวัดลำปาง แล้วก็
to promote
พอดีว่าเราเห็นว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้น่าจะเหมาะสำหรับ
economic growth and regional
คนในเอเชีย
cooperation.
ครับ วันนี้ก็เลยเข้ามา
We are also honored to have several distinguished guests
ร่วมโครงการของมหาลัย
ค่ะ
นวัตกรรมดิจิทัลนะครับเอา
in joining
ค่ะ
นำสินค้าพวกนี้เพื่อที่จะเอาไปขายต่างประเทศครับ
this opening ceremony
อืม ค่ะค่ะอันนี้มัน
of the Route Number One
อาจีมันต่างกันตรงไหนเหรอคะสองสิ่งเนี้ยค่ะ
Innovation Economic Development Corridor,
ก็จะต่างกันเรื่องกลิ่นครับ
including representatives from China,
ครับผม
from Vietnam, from Laos, Cambodia,
อันนี้เป็นกลิ่นธรรมชาติใช่ไหม
and Myanmar.
ใช่ครับผม
คะ
อันนี้เป็นธรรมชาติเป็น original นะครับผม ก็สำหรับคนที่แบบอาจจะไม่ชอบกลิ่นอะไรเงี้ยครับ
Your presence here today demonstrates
ก็จะใช้ได้ ครับ นะครับ
your commitment to
ขอดูข้างในนิดนึงค่ะ
ครับ
support innovation and entrepreneurship in our region,
สำหรับใครที่ แบบ ชอบกลิ่นที่มัน
and we are grateful for your support.
อาจจะมีกลิ่น อ่อนๆเนาะ กลิ่นดอกกุหลาบ ก็จะใช้ได้
I would like
ค่ะ
อันนี้ก็คือครับ
to thank to all our partners,
สามารถที่จะส เปรย์
ดิฉันลองได้ไหมคะ
ครับผมโอเค
collaborators
โอเค
who have made this project possible, as well as the
ครับ ก็ใช้ได้สำหรับทุกผิวนะครับ
ไม่มีกลิ่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
distinguished guests
สำหรับผิวที่แพ้
อืม
ง่ายก็สามารถใช้ได้ครับทำให้สดชื่น
who have taken the time to attend this
ค่ะ
ได้ทั้งวันเนาะเวลาเรารู้สึกว่า
opening ceremony.
เพลียๆหรือว่า
I firmly believe that
เหนื่อยๆเราก็สามารถที่จะสเปรย์แล้ว ก็ทำให้มัน
by working together,
หน้าของ เราสดชื่นขึ้นนะครับ
we can make significant strides.
ขอบคุณมากนะคะ เชียงใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นสินค้าประเภท
งานหัตถกรรม ค่ะ
งานหัตถกรรมนะ
The next section is
คะ
ใช่ค่ะ
a congratulatory speeches
มีอะไรบ้างคะเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นหัตถกรรมเกี่ยวกับพวก
from the honorable guests.
นำ เอาวิธีคิด
Firstly, let's begin with the first person.
ของ BCG มากลับมาใช้ใหม่นะคะ
May I invite the Deputy Governor of Chiang Mai Province, Mr.
ก็คือ นำเศษวัสดุที่เหลือใช้นำกลับมา ใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์ค่ะ
อ๋อ
หมวกนี้ก็จะเป็นพวกเศษผ้าค่ะ
Pawin Pongvichirot.
ที่เราไม่ ใช้แล้วต่างๆ
Please welcome, sir.
ค่ะ ก็นำมาดีไซน์แล้วมาทำเป็นลวดลายของหมวกอีกทีหนึ่งค่ะ
อืมสวยงามมากเลยนะคะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ
กระเป๋า ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะอันนี้เห็นน้องเขาบอกไว้นะ
Asian Science Research and
คะว่าเป็นงานออร์แกนิกที่เป็น
Innovation Agency Council,
การวิจัยของมช.ด้วยนะน้องเขาเป็นเภสัชกร
Consul General of the
เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะคะ
People's Republic of Chiang Mai,
เราติดตามไปเรื่อยๆนะคะ
sorry, China in Chiang Mai,
ต่อไปนะคะอันนี้เป็นอะไรคะ
Consul General Royal Thai
นี่ก็เป็น
Consulate General
น้ำมันกฤษณาครับ
of the
อืม
Qingdao, China,
ก็จะ
Economic
ทำให้แบบรู้สึกสดชื่นเนาะ
and Commercial
แก้ลมแก้อะไรเงี้ยสำหรับ
Consul
คนที่แบบ อยากจะ
Embassy of Laos in Thailand, Chairman of the Asian Innovation
รู้สึกว่าเหนื่อยเพลียวิงเวียนศีรษะหรือว่าจะเป็นลมอะไรเงี้ยก็จะ
and Development Corporation
ค่ะ
ใช้ได้ครับทำให้มัน
Association
ค่ะ
China,
สดชื่นเนาะ
อ๋อเป็นน้ำมัน
ครับผม
Chairman
กฤษณาเหรอคะ
Board
อืมหอมมากเลยค่ะ
of Directors and President
ครับผมก็จะมีสองกลิ่นครับกลิ่น
of the Real Technology Research and
กล้วยไม้กลิ่นดอกไม้ป่าแล้วก็กลิ่น
Development Agency.
ดอกกุหลาบครับผม แล้วก็จะมีสบู่
อืมค่ะค่ะ
Representative from the Ministry
สมุนไพรแช่เท้า
ค่ะ
of
ยาดมยาหม่องอะไรเงี้ยครับ
Foreign Affairs
อ๋อค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้มาจากที่ไหนล่ะคะ
organized the project that aim to foster
อันนี้มา จากสารพีค่ะจะเป็นสมุนไพรหมักโบราณค่ะ
entrepreneurial potential among LMC
อันนี้ก็จะเป็นแชมพูค่ะ แชมพูหมักโบราณค่ะ
member nations to support the economic growth
ทำมาจากไอ้พวกฟักข้าวแล้วก็เกาเครือดำค่ะ
under the name
อื
Fresh
ม
แล้วก็อีกหลาย ๆ ตัวที่เรารวมอยู่ตัวหนึ่งในนี้ค่ะ
Entrepreneur LMC
ค่ะ
อันนี้ก็จะ เป็นสเปรย์ปลุกผม
for the Route Number One Innovation
สเปรย์ปลูกผมเหรอคะ
ก็ ใช่ค่ะ
Corridor Development Project.
ก็จะทำมาจากน้ำกลั่นสกัดกลั่น
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกเซรั่มพวกขับบำรุงหน้า
Program
อื
whose interest
มค่ะ
ก็จะเป็น
to assess
ประมาณนี้
our
อ๋อค่ะ
SME,
อืม
young business owner, and the student
บำรุงหน้าบำรุง ผิวกาย
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะค่ะผลิตภัณฑ์อะไรเหรอคะ
in the CLMV.
เป็น mouth spray นะแต่ mouth spray สมุนไพร
อืมคือเป็นการที่รักษาในระบบคออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะหรือว่าเป็นสเปรย์ทั่วไปหรือว่ายังไงคะ
ครับเราทำวิจัยระดับหนึ่งนะฮะในเบื้องต้นก็คือว่าเราเอาสมุนไพรมาช่วยในการฆ่าเชื้อไวรัสนะฮะ
อ๋อค่ะ
ครับก็
นี่เป็นสเปรย์ที่ฆ่าเชื้อไวรัส
ก็จะใช้สมุนไพรล้วนๆนะฮะสมุนไพร5ตัวนะครับก็จะมีขิงกระชาย
ค่ะ
นะครับเจมเทศแล้วก็ส้มป่อยครับ
อ๋อเป็นสมุนไพรที่เอามา เอามาสกัดแล้วก็มาเป็นสเปรย์ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ โอเคค่ะขอให้คุณประสบความสำเร็จนะคะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาจากที่ไหนล่ะคะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
มาจากอันเจียงใหม่เขาเนี่ยค่ะแม่ริมค่ะ
ค่ะ อ๋อชื่อร้านอะไรเหรอคะมีชื่อร้านไหมคะ
ชื่อร้านว่า Six Team Natural Product ค่ะเป็นเซรั่มนวัตกรรมข้าวนะคะ1 ปีปลูกได้เตื้อเดียวเป็นข้าวกำดอยสะเก็ดเป็นงานวิจัยจากมชเนี่ยค่ะ
อื
ค่ะ
ม
ก็เคยส่งออกไปแล้วเหมือนกันก็ส่งออกไปออสเตรเลียไปอินเดียไปจีนไปอังกฤษเนี่ยค่ะ
อืม
ข้าวไทยสู่สากล
อันนี้เป็นสินค้าที่ เป็นข้าวไทยสู่สากลไปแล้วนะคะก็อันนี้ก็คือวันนี้เราจะมาทำกับไชน่าดู
ค่ะจริงๆก็เคยอันนี้ไปเคยไปเมืองจีนไปเฉิงตูมาละอะค่ะ
นะคะ อืม
กับทางโครงการ
ค่ะค่ะอันนี้เป็นโครงการดีๆของ นวัตกรรมดิจิทัลของมชนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าขอให้คุณประสบความสำเร็จค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะจาก News24 นะคะไม่ทราบว่า
ครับ
ร้าน อยู่ที่ไหนล่ะคะตรงเนี้ยค่ะ
อันนี้เป็นบริษัทมาจากกรุงเทพครับ
ค่ะ
ครับเป็นทำเป็นระบบยืนยัน อัตลักษณ์พระแล้วก็เป็นตลาดให้เช่าบูชาพระ
ค่ะ
ที่จำหน่ายไปทั่วโลกครับ
อืม
ครับ
มีหลักการยังไงเหรอคะในการที่จะดูพระเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่แปลกมากเป็นนวัตกรรมที่แปลกใหม่นะคะอันนี้
ครับก็คือเราเอาตัว เรื่องของวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยนะครับในเรื่องของกระบวนการตรวจพระนะครับก็จะมีการตรวจ สแกนพระด้วยเครื่องเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์นะครับซึ่งเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องของอเมริกานะครับสามารถสแกนเข้าไปในมวลสารขององค์พระได้ว่า มีมวลสารเนี่ยครบไหมนะครับถูกต้องตามหลักการสร้างไหมนะครับแล้วก็มีอายุเก่าถึงไหมนะครับเพราะว่านี้เป็นพระส่วนใหญ่เป็นพระเก่านะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถัดจากเครื่องสแกนแล้วเนี่ยเราก็จะมีกรรมการตรวจพระกรรมการตรวจพระเนี่ยก็มีหลายท่านนะครับมาตรวจ หลายๆคนรวมกันนะครับเพื่อออกความคิดเห็นว่าพระองค์นี้มีประวัติการสร้างที่ถูกต้องไหมนะครับถูกต้องตามประวัติการสร้างก็จะสามารถออกใบตรวจอัตลักษณ์ให้ได้นะครับแล้วก็จะสามารถขึ้นระบบเข้ามาให้ ปล่อยให้เช่าบูชาได้ ซึ่งตอนนี้เว็บไซต์เรานะครับทำเป็น 3 ภาษานะครับ เป็นไทย
อืม
จีน แล้วก็อังกฤษนะครับ สามารถให้คนทั่วโลกเข้ามาเช่าบูชาพระได้
ค่ะแล้วส่วนลูกค้าของเราอ่ะ
ครับผม
มาจากไหนคะจริงๆแล้วอ่ะอันนี้อยากรู้จริงๆเลยค่ะ
คือถ้าตามประวัติ ที่ มีการซื้อขายพระนะครับ ตอนนี้ คนจีนที่อยู่ในทั้งประเทศจีนที่อยู่ในมาเลสิงคโปร์ฮ่องกงนี่เป็นลูกค้ารายใหญ่ที่เป็นชาวต่างชาติ แล้วก็คนไทยเนี่ยมีการเล่นพระอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตลาดที่ออกสู่ทั่วโลกเนี่ยก็คือจะเป็นลูกค้าจีนส่วนใหญ่ มีชาวต่างชาติประเทศอื่นป่าปลายนะครับ
อืม อืม
ก็เลยมานำเสนอตรงนี้ว่า สิ่งที่เราจะมาเสนอคือ ให้เข้าประเทศจีนครับเพื่อจะเสริม ให้กับเหมือนก็ตรงนี้มันเป็น ตลาดที่พระเครื่องหรือวัตถุมงคลไทยเนี่ยสามารถเข้าไปสู่ตลาดจีนได้ครับ
ค่ะไม่ทราบว่าดรมีอะไรจะเสริมคะ
แล้วอันนี้คือ อะไรครับ
เนี่ยค่ะกำลังจะถามเนี่ยค่ะ
เนี่ย
ไหนคะอันนี้
อันนี้ค่ะ
อันนี้คืออะไรครับ
ตรงนี้ก่อนเลย
พี่
ตรงนี้นะคะเอาพระวาง
พระพี่ อันนี้ครับเป็นเครื่องขยาย พระนะครับ ให้เห็นว่า องค์พระนะครับ จากที่เราเห็นเล็กๆเนี่ยมันมองบางทีมันมองไม่ออกว่าข้างในองค์พระเนี่ยดูจากภายนอกแล้วเนี่ยมันจะ ไม่เห็นนะครับ เราก็คือขยายด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะครับ ให้เห็นภาพว่าพระเนี่ย มีพิมพ์อัตลักษณ์ที่ถูกต้องมีคราบ หรือว่าสิ่งที่พบเจอพวกมวลสารต่างๆที่อยู่ประกอบในองค์พระจากภายนอกนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้คือขยายให้เห็นภาพเพื่อให้แต่เดิมเนี่ยเราใช้แค่อย่างนี้นะครับในการส่องพระส่องด้วยตาเปล่านะครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ใช้อันนี้เป็นตัวขยาย ซึ่งอันนี้แค่ 10 เท่านะครับ 10 เท่าเนี่ยมันไม่ บางทีมันไม่เพียงพอ
Thank you very much, Consul General of People Republic of
ต่อการที่จะ ไปดูพระ นะครับต้องขยาย ขึ้นจอใหญ่ๆแต่นี้พอจอนี้
China in Chiang Mai, Mr. Wu Jun.
สามารถขึ้นจอใหญ่ได้อย่างเงี้ย
Next, may I invite Ms.
อื มค่ะ
Napasorn Pattaravichwan, Consul
ดรมีอะไรจะเสริมไหมคะ
คือเป้าหมายของเว็บเราอะตอนนี้ทุกคนจะรู้ว่า
General.
ทั่วโลกหรือว่าโดยเฉพาะคนกลุ่มที่พูดภาษาจีนอะเขาสนใจพระเครื่องไทย ทีนี้เพื่อให้การเดินออกไปในต่างประเทศอะ เป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือ เราเป็นประเทศเดียวในโลกนี้ที่มีพระเครื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่จะออกไปอ่ะเราก็อยากจะเอาของดีของเราออกไปใช่ไหมคะและทำยังไงอ่ะบางทีเราไม่รู้ว่าอันนี้จริงไม่จริงเราถึงได้มีระบบของการตรวจพิสูจน์ว่าแท้ไม่แท้จุดเด่นของเว็บไซต์นี้ก็คือว่าพระทุกองค์ที่อยู่ในระบบจะต้องผ่านการตรวจว่าแท้แล้วเท่านั้นถึงจะขึ้นระบบได้
อืมค่ะ
จุดเด่นที่สองคือ คนที่ประกาศพอขึ้นระบบได้ใช่ไหมคะสามารถปล่อยให้เช่าบูชาได้
ค่ะ
พอประกาศปล่อยให้เช่าบูชาได้เนี่ย ทุกคนมีโอกาสที่จะตั้งราคาเอง โดยที่ทางสยามบูเลตได้อะไรเราได้เปอร์เซ็นต์ค่าบริหารจัดการส่วนหนึ่งแต่ว่าราคาที่คุณจะตั้ง คุณจะเป็นคนตั้งเอง
อื
เวลาลูกค้าติดต่อมาซื้อหรือเช่าบูชาก็จะต้องคือเป็นทุกอย่างจากแต่ละคนความคาดหวังเชอรี่ก็คือว่าอยากให้เว็บนี้ถ้าทำจนสำเร็จเนี่ยคนไทยทุกคน
ม
จะสามารถปล่อยพระได้
อันนี้เป็นสิ่งที่น่าทึ่งมากเลยนะคะในวงการของเราตอนนี้นะคะขอให้ดรประสบหน่อยนะคะ
ค่ะ
อยากทราบว่าพระเนี่ยเชื่อมโยงกับกรมศิลปากรไหมคะพระ
อย่างนี้ค่ะ ตอนนี้ที่เราตรวจเนี่ย คือถ้าพระใหม่เนาะ มันสามารถที่จะสืบได้ พอเป็นพระเก่าเราเลยมีระบบนี้ แล้วพอเป็นพระเก่าก็จะเป็นเกี่ยวกับวัตถุโบราณ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะนำออกนอกประเทศเนี่ย เราก็จะต้องเอาพระเนี่ยไปขึ้นทะเบียนกับกรมศิลปากรด้วย
อ๋อค่ะ
ทุกอย่างที่ทำผ่านระบบอะค่ะ เราทำทุกอย่างให้ถูกต้องชัดเจนและเป็นไปตามกฎหมาย
อื
ค่ะ
มค่ะค่ะอันนี้เป็นของเรานี่เป็นบริษัทแรกจริงๆใช่ไหมคะที่ทำตรงนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะ
เรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรม
ค่ะ
อย่างเรื่องของการตรวจรับรองพระเนี่ยค่ะ ตรวจอัตลักษณ์ การสร้างอัตลักษณ์พระเนี่ย ถือว่าเป็นนวัตกรรมเลย เพราะว่าเราบูรณาการการใช้เทคโนโลยี ทางวิทยาศาสตร์ ประกอบกับความเชี่ยวชาญของผู้ที่มีผู้เชี่ยวชาญด้านพระเครื่อง มาร่วมกันตรวจแล้วออกมาเป็น certificate
อืม
ซึ่งจาก certificate หรือใบรับรองเนี้ย เราก็จะ
ผมก็อยากทำนะอยากทำให้ข้อมูล
พอยืนยันได้ เหมือนเชอรี่จะส่งมอบพระให้ ทางพี่ใช่ไหมคะ เราจะคุยกันด้วยข้อเท็จจริง จะมีเอกสารที่เอาได้พระไปที่สามารถตรวจและมันจะต้องได้ค่าตามเอกสาร งั้นเรากำลังส่งมอบของจริงและความจริงใจสู่คนทั่วโลก
อืม ค่ะโอ้สุดยอดเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จำกัดในการสื่อสาร เช่น การใช้เสียงเดียวกันสามารถแปลความหมายได้หลายคำหรือคำศัพท์ที่มีการอ่านและการเขียนที่ต่างกัน การทำธุรกรรมทางการเงินในประเทศจีนมีข้อกำหนดและการควบคุมจากภาครัฐอย่างไรนะครับ จะมีการเข้มงวดบ้างไหมครับ
คำถามยากเชียว
ครับผม
<laughs> ครับอันนี้เราก็จริงๆได้เตรียมการนะครับ เพราะว่าเราทำโปรเจกต์ที่จะสร้างเราเรียกว่าสร้าง sales talent นะ sales talent ก็คือคนที่จะมีความรู้เกี่ยวกับการ ค้าขายข้ามประเทศนะครับ ทั้ง ไทยจีนนะครับ ลาวเวียดนามกัมพูชาและก็พม่าด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะใช้คนจีนด้วยนะฮะเรามีนักศึกษาจีนที่เข้ามาเรียนในประเทศไทยนะครับ แล้วก็น้องๆเหล่านั้นเนี่ย ใช้ภาษาจีนได้คล่องมาก มีผู้ติดตามนะครับ แล้วเป็นอินฟลูเอนเซอร์ของคนในประเทศจีน เพราะฉะนั้นเรื่องภาษาจะไม่ค่อยมีปัญหามากนัก ก็จะมีในเรื่องของที่เราจะต้องช่วยนะครับ แล้วก็ ทำให้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็คือการ การนำเข้าส่งออกนะครับเรื่องของมาตรฐานของสินค้าเรื่องของกฎระเบียบของประเทศจีนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามี expert นะครับที่จะเป็น mentor นะครับให้กับน้องๆนักศึกษาด้วยนะครับแล้วก็จะมีการทำ training จริงๆเราได้วิทยาลัยนานาชาตินะครับของมช.เนี่ยก็ได้มีความร่วมมือกันกับทั้งภาครัฐของจีนนะครับสถานกงสุลก็ดีนะครับ แล้วก็บริษัทโลจิสติกของจีนก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราคิดว่า น่าจะสามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะครับแล้วก็มีความร่วมมือกันกับ e-commerce platform ซึ่งมีความรู้ดีนะครับเกี่ยวกับ การค้าขายนะครับกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ น่าจะสามารถแก้ปัญหาที่ว่าได้นะครับไม่ยาก
ส่วนคำถามที่สองนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับว่าประเทศจีนมีข้อจำกัดมีการควบคุมและมีการตรวจสอบจากภาครัฐนะครับ ในส่วนนี้นะฮะจะมีปัญหา ได้บ้างไหมครับท่าน
ตรงนี้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของมาตรฐานมากกว่า นะครับเพราะว่าทุกประเทศเวลาเรานำเข้าส่งออกเนี่ยก็จะมีเรื่องของมาตรฐานนะครับเราจะมีคนที่จะไปศึกษากระบวนการ และก็ข้อกำหนดของประเทศจีนเกี่ยวกับมาตรฐานเหล่านั้นนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะทำให้ได้มาตรฐานนะครับของทางการจีนได้ด้วย ในมุมของเทคโนโลยี ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่ามันมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีระหว่างประเทศระหว่างกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทุกคนที่ทำธุรกิจเนี่ยก็จะมีวิธีการนะฮะในการที่จะดูแลเทคโนโลยีของตัวเองนะครับแล้วก็ร่วมมือกัน นะครับ ตอนนี้ดีขึ้นมากนะครับแล้วก็ผมคิดมันเสถียรขึ้นพอสมควรแล้ว เพราะว่าแนวโน้มของเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นนะครับแล้วก็ทางการจีนขณะนี้ก็เปิดประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการผันผวนในเชิงของอัตราแลกเปลี่ยนนี่ผมยังคิดว่าจะเสี่ยงน้อยนะครับ แล้วก็ สำหรับประเทศไทยเรา การที่เงินบาทเราอ่อนนิดหน่อยเนี่ยมันก็ช่วยให้เราค้าขายของได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ราคา ของเราเนี่ยมันจะไปที่นู่นแล้วเราจะราคาของเราจะแข่งขันได้มากขึ้นนะครับ
ครับมูลค่าของการค้าขายที่เราคาดไว้ในปีนี้เฉพาะการเริ่มต้นเนี่ยนะครับ คาดว่าประมาณเท่าไหร่ครับ
ตรงนี้เราทำเราเป็นการนำร่องนะครับแล้วเรากะว่ารอบนี้เนี่ยเราจะมีผู้ประกอบการประมาณ 200-300 ราย นะครับที่จะผลิตแล้วก็ส่งสินค้าข้ามไปขายแล้วเราได้ทำการเซอร์เวย์ ข้อมูลความต้องการของ ผู้บริโภคในเมืองจีนอย่างน้อย 50 เมืองนะครับ ท่านอาจารย์เพียงอเนี่ย ได้เก็บข้อมูลพวกนี้มาวิเคราะห์นะ มูลค่าการซื้อขายก็ผมคิดว่าก็ลองเอา สถานประกอบการ 200 รายนะครับ คูณรายหนึ่งเราตั้งเป้าเท่าไหร่ครับอาจารย์
ตั้งเป้า 10 ล้านค่ะ
10 ล้านนะครับ ก็ 200 รายก็ 2,000 นะฮะเริ่มต้นนะครับ
สินค้าตัวไหนครับที่เป็นที่นิยมในประเทศจีนครับ
เฉพาะตรงนี้ สินค้าที่นิยมในประเทศจีนมีหลากหลายนะครับ ตั้งแต่ผลไม้ ที่เป็นเกรดพรีเมียมนะครับ สินค้า พวกเครื่องสำอางนี่ก็เป็นที่นิยมมากนะครับ แต่ว่าเราต้องทำให้ ได้มาตรฐานสูง พวกนี้เรามีมหาวิทยาลัยนะในภาคเหนือนะครับ มีอุทยานวิทยาศาสตร์เนี่ย support ผู้ประกอบการ ช่วยผู้ประกอบการให้ทำให้มันมีนวัตกรรมมากยิ่งขึ้นนะครับ สินค้าอื่นๆมีอะไรไหมครับ สินค้าอาหารแปรรูปพวกนี้ครับ พวก future food functional food พวกนี้ครับ ทางจีนชอบครับอาจารย์เสริมได้ครับ
ค่ะก็ รวมถึงสินค้าประเภทไทยย่งอะค่ะก็คือพวกยาหอมยาดมยาหม่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบเป็นที่ต้องการมากอะค่ะในเมืองจีน
ค่ะ ส่วน อย่างสินค้าภาคเหนือเราใช่ไหมคะที่เราจะสามารถไปได้เนี่ยก็จะเป็นพวก เครื่องสำอางที่เราใช้ วัตถุดิบที่เป็น สมุนไพรเป็นธรรมชาตินะคะเป็นออร์แกนิกอันนี้จะเป็นจุดที่ทำให้สามารถที่จะขายไปได้เยอะมากขึ้นนะคะส่วนเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเนี่ยก็จะเป็นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่ทำมือที่มีเอกลักษณ์ของไทยๆ คือคนจีนเนี่ยเขาโหยหาความเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น นะคะปัจจุบันเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเรา ผลิตสินค้าแบบ ที่เป็นทั่วๆไปที่สามารถซื้อขายได้เนี่ยก็จะไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่ค่ะต้องมีเอกลักษณ์ของเรา
อาจารย์พอพูดได้ไหมว่าสินค้าอันดับหนึ่งที่จีนมีความต้องการขนาดนี้คืออะไรครับ
ค่ะ เท่าที่เราทำงานวิจัยมานะคะก็คือเครื่องสำอางเครื่องบำรุงผิวนะคะอันนี้เป็นยอดขายที่เป็นสินค้าอุปโภคที่สูงที่สุดนะคะส่วนเรื่องของ ที่เป็น ทางด้านบริการซึ่งมันเหมาะกับทาง ประเทศไทยด้วยก็คือเรื่องของ การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพอันนี้จะมีการจับจ่ายใช้สอยนะคะซื้อสินค้าที่เป็นการเสนอขายบริการก่อนล่วงหน้าที่จะมาเดินทางมาเนี่ยจะมีมูลค่าสูงค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกทางด้านอุปโภคนะคะส่วนทางด้านบริโภคก็อย่างเช่นที่อาจารย์ได้ เล่าให้ฟังแล้วนะคะก็คือพวกสินค้าที่เป็นอาหารแช่แข็งนะคะก็คือคนจีนเนี่ยเขาจะมีไลฟ์สไตล์ที่เริ่มจะเปลี่ยนแปลงไปคือต้องการความสะดวกสบายซื้อไปถึงบ้านปุ๊บนี่คือสามารถที่จะใส่ไมโครเวฟหรือว่า ทำเพียงแค่ขั้นตอนเพียงเล็กน้อยนะคะก็สามารถรับประทานได้อันนี้เรามีศักยภาพสูง
ครับหากมีผู้ประกอบการรายใหม่นอกจาก200รายเนี่ยเขาสนใจเนี่ยเขาต้องทำยังไงบ้างฮะ
ค่ะก็ติดต่อมาที่เราค่ะ เรา
ต่อมาที่
ค่ะ
วิทยาลัยนานาชาติได้เลยครับ เรายินดีเปิดได้ตลอดเวลา นะครับ แล้วก็เราสามารถ match กับที่เราเรียก sales talent นะที่จะคุยกันก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าถูกใจกันก็สามารถที่จะร่วมกัน แล้วก็นำของไปสู่ ทาง ส่งออกเนี่ยนะครับ เราก็มีทั้งอีคอมเมิร์ซแล้วก็จริงๆเนี่ยไปทางโลจิสติกนะครับ รถไฟความเร็วสูงได้ด้วย
ข่าว News24 สถานีประชาชน ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม สุพัฒน์ มหาวัน เกษร เต็งชู ศูนย์ข่าวภาคเหนือ รายงาน